ครับสวัสดีครับลุงคำคนแก่สร้างตัวก็มาเจอกับพี่น้องอีกแล้วครับ วันนี้ลุงคำก็เอาเมนู แกงส้มดอกแค ใส่มะละกอ แล้วก็ปลาซุปแป้งทอด เกี๊ยวไส้กรอก ทอด วันนี้ลุงคำก็กินข้าวสวยครับข้าวสวย ครับข้าวสวย เดี๋ยวซิมน้ำเบิงน้ำแกงแกงส้มแม่บ้านทำ ส่วนดอกแคก็มีสปอนเซอร์สนับสนุน แซ่บเสย มามามาพี่น้องมา พอลายใหญ่ห่าง ใส่มะละกอใส่ผักกาดใส่ถั่ว ใส่ผักกาดขาว ดอกแค มาพี่น้องมาเข้ามาให้กับมัน มาครับ มาครับพี่น้องมา กินข้าวกับลุงคำมา บ่มีกลางไม่เกิงแล้วเอาละ เอาลายอย่าห่าง ดอกแคแม่ๆมันก็แซ่บหวาน กับผักกาดขาว แกงส้มใส่ปลานิล มาพี่น้องมา เสียงกระจุดประทัด ใกล้ลอยกระทง พี่น้องมาลอยกับไผ่นอวันนี้ ปีนี้ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก แกงส้ม ภาคกลาง โอ้ย ลุงคำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่อยู่อุบล ศรีสะเกษ ทักมานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ มาพี่น้องมา ดอกแคทัวก็มีเพื่อนฝูง สนับสนุน สบายท้อง อร่อยล้ำลำ บางคนก็ถามว่า คำอู่ลุงคำคือ ทำแมงทำแมงก็ลุงคำก็จะบอกว่า ลุงคำเป็นคนอีสาน ไม่มีครอบครัวที่ทางเหนือ พอดีทีนี้ การพูดการจามก็จะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อย ออกไปหมดทุกภาค ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ครับวันนี้ลุงคำก็เอาเมนูแกงส้ม กับข้าวสวยมาฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ ลุงคำก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจลุงคำมาตลอด ลุงคำก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากความว่าขอบคุณ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขครอบครัวจงมีแต่ความสุข ทุกประการคิดสิ่งใดก็สมหวังทุกประการ สำหรับคลิปนี้ ลุงคำก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ